ค่ะหลากหลายประเด็นเด็ดให้ได้ติดตามกันเช่นเคยเลย
ครับผม
มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกก็ต้องเป็นเรื่องราวของ
อืม ว่าไง
True AF12 ก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ได้ตัวแทนภาคใต้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
ครับ
หลังจากที่ได้ทราบผลในช่วงข่าว Inside News Tonight แล้วนะคะ ว่าตัวแทนภาคใต้ 3 คนสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบต่อไป ในการประกวด True Academy Fantasia Season 12 นะคะ ได้แก่น้องเฟิร์สค่ะ ปกรัฐ เขมาพิวงศ์น้องเบนซ์ ธนพร เกล้าธนง และน้องสปอม อติการโสมบุตรนะคะ ตามคำสัญญาที่บอกเอาไว้ค่ะ ว่าจะจัดให้ทั้งภาพบรรยากาศการร้องในห้องออดิชั่นรอบที่ 3 และบทสัมภาษณ์สุด insight ตอนนี้ทั้งภาพและเสียงบรรยากาศเข้มข้น พร้อมจะส่งตรงถึงท่านผู้ชมแล้วล่ะค่ะ
Love you, love your curve and
แบบไหน เธอจะดีหรือเธอ
และจะให้เธอจนกว่าเธอจะรัก บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม
แม้ว่าจะต้องเสียความรักไป แม้ว่าจะไม่เหลือใครสักคน มันจะเจ็บจะช้ำกี่หน แต่คนคนนี้ไม่ท้อใจ ได้โปรดเดินไปจากฉัน จงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี คนคนนี้ โปรดอย่ามองกลับหลัง อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ
ดีใจเนาะตื่นเต้นด้วย
ดีใจค่ะตื่นเต้นมาก
ครับผมประสบการณ์ที่ดีนะครับผมแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญไม่ใช่แค่ดีใจอย่างเดียวนะครับได้ป้ายเนี่ยเสียใจแทนเพื่อนคนอื่นด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
ออกมาร้องไห้ร้องไห้ไม่ใช่ร้องไห้เพราะว่าดีใจแต่ว่า
ร้องไห้อยากให้คนอื่นไปด้วย
เออใช่เพราะอยากให้เขาไปด้วยอะครับแล้วก็
ถึงจะรู้จักกันแค่2 วันเนาะแต่ว่าก็
ใช่
สนิทกันมากค่ะ
สิ่งที่พวกเราจะปรับปรุงนะคะจะเตรียมตัวสำหรับการเวิร์กช็อปเนี่ยสำหรับหนูแล้ว
เตรียมตัว
ข้อแรกเลยคือลดความอ้วนค่ะ
สำหรับเฟิร์สเองนะครับก็คงจะต้องแก้ในจุดที่ผิดพลาดหรือจุดที่ไม่ดีนะครับหรือว่าจุดที่ดีๆก็ทำมันให้ดีกว่าเดิมครับผมเพื่อที่จะแบบไปสู้กับภาคอื่นได้เนาะเดี๋ยวเสียชื่อเด็กใต้ใช่ป่ะ
ของเบนนะคะก็คิดเอาไว้ว่าจะไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเพิ่มขึ้นค่ะเรียน acting อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ส่งแรงเชียร์ให้พวกเราด้วยนะครับพวกเรานะครับ3คนตัวแทนภาคใต้นะครับผมจะพยายามไม่ให้เสียชื่อครับผมสู้ตาย
ขอบคุณค่ะ
ลุ้นกันต่อเลยนะครับ เพราะว่า 3 คนเนี่ยที่นักล่าฝันที่เราได้เห็นกันไปนะครับก็มีเข้ารับการเวิร์กช็อปที่กรุงเทพเป็นเวลา 2 วัน 1 คืนตั้งแต่ 14 แล้วก็ 15 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เพื่อนใครญาติใครก็เชียร์กันได้ครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าทีมงานเขาเนี่ยดูแลทั้งอาหารที่พักเป็นอย่างดีเลย เพื่อเป็นตัวแทนแข่งขัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 12 ต่อไปครับกระซิบทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับว่าออดิชั่นครั้งต่อไปที่ภาคอีสาน เจอกันนะครับที่โรงแรมเจริญธานีจังหวัดขอนแก่นครับ 25 เมษายนนี้นะครับ
ก็ต้องแสดงความยินดีแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง 3 คนด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ